สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูเก่งอีกแล้วนะครับ วิชาพละศึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรา จะยังได้เรียนเรื่องเดิมนะครับ นั่นก็คือการวิ่งพื้นฐานนะครับ แต่เป็น บทที่ 2 แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเด็กๆ ได้เรียนไปหรือยังในเรื่องการวิ่ง ครูเก่งกับครูเดือนนะครับ ได้สอนวิธีการวิ่งเบื้องต้นไปแล้วนะครับ โดยนะครับหนึ่งเลยคือการแกว่งแขนนะครับกำหมัดหลวมๆนะครับสองนะครับยกเข่าขึ้น และสุดท้ายตัวโน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะได้ลองการเคลื่อนไหวจริง ๆ แล้ว ได้วิ่งจริง ๆ แล้ว นะครับ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยไปชมในตอนภาคปฏิบัติ เพราะฉะนั้นดังนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ มี หนึ่งอย่างที่เด็กๆต้องทำก่อนที่เราจะเริ่มเรียนพละศึกษา นั่นก็คืออะไรครับ การวอร์มร่างกายนั่นเองนะครับ เด็กๆห้ามลืมเลยนะครับ เราต้องวอร์มร่างกายก่อนที่จะเรียนนะครับสำหรับการวอร์มร่างกายวันนี้เหมือนเดิมครูเก่งจะเป็นคนนำนะครับ วันนี้ 5 ท่า5 ท่าพอนะครับ โดยนะครับเราจะ เล่นเหมือนเดิมไล่จากส่วนบนลงไปส่วนล่างนะครับ พร้อมแล้วท่าที่ 1 หมุนหัวไหล่ 5 ครั้ง ปฏิบัติไปนับ 1 2 3 4 5 หมุนไปด้านหน้าแล้วอย่าลืมหมุนไปด้านหลัง 5 ครั้ง ปฏิบัติไป 1 2 3 4 5 นะครับ ต่อไป หมุน แขนนะครับแขนยาวๆเลยแขนยาวๆ5ครั้งปฏิบัติไป 1 2 3 4 5 เช่นเดียวกันนะครับหมุนแขนไปด้านหน้าแล้วอย่าลืมหมุนแขนไปด้านหลังป้ายนับ 1 2 3 4 5 ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับสองท่าแล้ว ต่อไป ท่าต่อไปมือจับที่เอวท่าที่ 3 หมุนเอวนะครับ พร้อมแล้วปฏิบัติป้ายนับ 1 2 3 4 5หมุนไปทางด้าน ขวาแล้วอย่าลืมหมุนไปทางด้านซ้ายพร้อมแล้วปฏิบัติไป 1 2 3 4 5โอเคนะครับต่อไปนะครับ มาถึงส่วนขากันบ้างแล้ววันนี้เราจะขยับทั้งขาเลยขยับทั้งร่างกายเลย ท่าที่4นะครับ เป็นท่าวิ่งอยู่กับที่ ซ้อมวิ่งไว้ก่อนนะครับ นับ1ถึง10พร้อมแล้วปฏิบัติไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบแล้วนะครับท่าสุดท้ายท่าที่5เป็นท่าที่เด็กๆน่าจะพอทำกันได้ กระโดดตบ10ครั้งพร้อมแล้วยืนตัวตรงป้ายกระโดด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบแล้วนะครับวันนี้5ท่านะครับครบแล้ว โอเคมาในเรื่อง กิจกรรมกันต่อเลยนะครับวันนี้คุณครูเก่งบอกแล้วจะให้เด็กๆได้ เคลื่อนไหวจริงๆแล้วด้วยการวิ่งด้วยนะครับแต่มีอุปกรณ์นะครับ โดยคุณครูเก่งมีอุปกรณ์มากมายเลยนะครับ 3-4 อย่างที่เห็นในนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับมาทำความรู้จักกับเขาก่อน เขาเรียกว่ากรวยนะครับกรวยนะครับกรวย ไว้ตั้ง mark จุดนั่นเอง อีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งนี้นะฮะเขาเรียกว่า marker เป็นกรวยขนาดเล็กที่สำหรับวาง mark จุด ให้ต่ำลงนะครับ แต่นะครับเด็กๆหาอุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับทางบ้านอาจจะมี ทุนในการซื้อมาแต่เราไม่ต้องใช้นะครับวันนี้อุปกรณ์ง่ายๆที่เราหาได้จากที่บ้านเลยนะครับ นั่นก็คือ ขวดน้ำ เด็กๆหากันได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำนะครับเราก็เติมน้ำไปสักครึ่งหนึ่งนะครับไม่ต้องถึงก็ได้นะครับ1/4นะครับ1/4ของขวดก็ได้หรือ2/4ครึ่งหนึ่งของขวดก็ได้นะครับ เด็กๆครับเดี๋ยว วันนี้เราจะใช้ตัวขวดน้ำนี้แทน กรวยสีเหลือง นะครับอันนี้นะครับ กิจกรรมที่เราจะเล่นคือ วิ่งซิกแซก วิ่งซิกแซกเด็กๆทำกันเป็นหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับ วิ่งซิกแซกคือการที่เราเจออุปกรณ์นะครับ ให้เราหลบเขาไปทาง ซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับนั่นคือเริ่มแรกแต่พอหลบเสร็จแล้วเราเจออีกอันนึงเราก็ต้องหลบไปอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะครับ โดยกิจกรรมนี้ครูเก่งให้เด็กๆขวดน้ำแล้วนะครับท่านผู้ปกครองนะครับถ้าดูอยู่นะครับช่วยหาเด็กๆให้เด็กๆหน่อยก็ได้นะครับเดี๋ยว จะให้เป็น ผู้ ตั้งฐานให้เด็กๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ โดย วันนี้นะครับคุณครูเก่งขอสักประมาณ 5 ขวดนะครับ เตรียมมาแล้ว 5 ขวด เราจะใช้ขวดน้ำประมาณ 5 ขวดไม่เกินนี้นะครับ โดยนะครับ เราจะแทนนี่เลย marker นี้เราจะกรวยนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เอาไปไว้กับ marker นะฮะกรวยเราจะไม่ใช้เลย ครับ เราจะใช้เป็นขวดน้ำแทนโดย ขวดที่ 1 เหมือนเดิมนะครับคุณครูเก่งเคยสอนพี่ไปแล้ว วางเป็นจุดเริ่มต้น มีหลายขวด แล้วเสร็จแล้วยืนหน้าขวดนะครับก้าวขา1ก้าววางอีก1ยาก ก้าวขาอีก1ก้าวแล้ววางอีก1ก้าวขาอีก1ก้าวแล้ววางอีก1ขวด สุดท้ายขวดสุดท้ายแล้ววาง อีก1ขวด แค่นี้เราก็ได้ พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมในการ ออกกำลังกายแล้ว โดยนะครับคุณครูเก่งบอกแล้ววิ่งซิกแซกถ้าเจอขวดหรือเจอกรวย หรือไม่มีใช้เป็นตะกร้า แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับตะกร้าก็ใช้ได้นะฮะวางแต่เด็กๆอย่าไปวิ่งชนเขานะครับเพราะการวิ่งซิกแซกคือการหลบหลีกจากสิ่งของที่วางอยู่ข้างหน้านะครับ โดยนะครับ เราจะเริ่มจากจุดตรงนี้นะครับ วิ่งซิกแซกไปยังจุดฝั่งนู้นนะครับพร้อมแล้วนะฮะ ให้สัญญาณตัวเองพร้อมแล้วไปปึ๊บเจอขวดน้ำหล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 บแค่นี้เอง เด็กๆน่าจะทำกันได้ แต่แค่นี้มันจะง่ายไปนะครับคุณครูเก่งจะให้เด็กๆหลบทั้งไปและกลับเราจะวิ่งวนอ้อมกลับมายังจุดเดิม ดูอีกทีนึงนะครับดูอีกทีนึงพร้อมแล้วไปฮึบ ฮึบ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 กลับด้วยนะครับฮึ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 บแค่นี้เองนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากเด็กๆครับเรา สามารถทำกันได้ เราลองฝึกดูนะครับเป็นการหลบหลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของนะครับ ที่อยู่ภายในบ้านเสาหรือโต๊ะหรือเก้าอี้ถ้าเด็กๆฝึกบ่อยๆความคล่องตัวในส่วนนี้เด็กๆจะเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดอุบัติเหตุ น้อยลงนั่นเองแถมยังช่วยให้เด็กแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแต่ในกิจกรรมนี้นะครับ คุณครูเก่งขอให้เด็กๆได้ปฏิบัติสัก5รอบ5รอบนะอย่าลืมนะครับ5รอบนะครับ5รอบ โดยรอบหนึ่งนะครับเราจะวิ่ง หลบขวดน้ำนะครับ จนเสร็จเลยนะครับจนกลับมาจุดเดิมนับเป็น1นะครับทำ5รอบ แล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิป ถ่ายภาพ มาให้คุณครูเก่งดูด้วยนะครับส่งคุณครูประจำชั้นนะครับคุณเก่งรอ ดู รูปภาพรอดูคลิปจากเด็กๆทุกคนอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ การวิ่งซิกแซกหลบขวดน้ำก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย